โอ้โห อันดับแรกนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามหมายเลขด้านบนเวทีนี้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วจริง ๆนะคะ คุณเป้ขา วันเอ่อรอบนี้นะคะเราจะวัดกันด้วยหนึ่งคำถามกับสามคำตอบนะคะ เราจะให้ผู้เข้าประกวดทั้งสามหมายเลขนะคะ ตอบคำถามคำถามเดียวกันนะคะ โดยในขณะที่ผู้เข้าประกวดหนึ่งคนตอบคำถามอีกสองท่านนะคะ จะใส่หูฟังนะคะ เพื่อให้ไม่ได้ยินคำถามและคำตอบของผู้เข้าประกวดคนนั้นนะคะ พร้อมแล้วไหมคะคุณเป้
และแน่นอนนะครับผมเราจะเริ่มจากผู้ที่เราประกาศเป็นคนแรกนะครับนั่นคือน้องหมายเลขสิบสี่นะครับเพราะว่าเราประกาศเรียกชื่อเขาเป็นคนแรกเลยเพราะฉะนั้นครับผมหมายเลขสิบสามและหมายเลขสองครับเรียนเชิญก่อนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เราไปอยู่ตรงกลางดีไหมคะ หรือว่าตรงนี้ดีแล้วมายืนตรงกลางโอเคค่ะ
ยืนตรงกลางเลยนะครับ และแน่นอนครับ คำถามตอนนี้อยู่ในมือผมแล้ว
โอเค ก่อนที่เราจะไปฟังคำถาม รีแลกซ์ให้น้องนิดนึง เป็นไงบ้างคะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
รู้สึกเหมือนฝันเลยค่ะพี่ รู้สึกดีใจมากทำเต็มที่แล้วก็พอใจมากค่ะ
โอเคค่ะ
รวมไปถึงครับตอนนี้ขอเช็คหน่อยนะ
อ่ะเดี๋ยวเรา sound check ตรงนู้นก่อนดีกว่าเนาะ
ครับ นะครับทั้งสองท่านได้ยินไหมครับได้ยินไหม ได้ยินไหมอ่ะได้ยินตอบสิครับ ได้ยินไหมครับ เหรอครับโอเค
เป็นรันนะ
คือบางทีหูหลุดก็ควรจะได้ยินมาไม่ต้องมา
เป็นรันนะคะ
อะไรนะครับ
ถ้าเดี๋ยวแป๊บนึง หมายเลขสิบสามขอเชิญด้านหน้าเวทีค่ะ เออไม่ได้ยินจริงๆ
อะไรนะ บางทีก็ไม่รู้หรอกว่าได้ยินหรือไม่ได้ยินแต่หน้านิ่งมากนะครับผม
โอเคค่ะอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พร้อมแล้วเนาะด้านนู้นพร้อมนะคะ พร้อมแล้วก็ขอเชิญคำถามที่คุณเป้เลยค่ะ
และคำถามสำหรับผู้เข้าประกวดรอบสามคนสุดท้ายคือ ถ้าคุณมีฤทธิ์อำนาจ ไม่ให้บนโลกนี้เกิดภัยธรรมชาติได้หนึ่งอย่าง คุณจะเลือกไม่ให้เกิดภัยธรรมชาติแบบใดและทำไมถึงเลือกแบบนั้นครับ
ค่ะใบว่านขอเลือกที่จะไม่ให้เกิดภัยแล้งค่ะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยของเราประสบปัญหาภัยแล้งกันในหลายจังหวัดเลยนะคะหลายจังหวัดเนี่ยมีน้ำไม่พอกินไม่พอใช้สิ่งที่น้องว่านก็เลยจะเลือก แก้ปัญหาภัยแล้งค่ะเพราะว่าจะได้ช่วยให้ประเทศของเรามีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ดีขึ้นแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นค่ะไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร Unseen in Thailand ค่ะขอบคุณค่ะ
และแน่นอนนะครับผมนี่คือคำตอบของผู้เข้าประกวดท่านแรกนะครับหมายเลขสิบสี่นั่นเองครับ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะอ่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวท่านต่อไปเราเชิญหมายเลข
หมายเลขสองครับ
ค่ะขอเชิญ
เอาแฟนคลับหมายเลขสองเห็นเยอะเลยส่งเสียงดังๆให้เธอหน่อยแล้ว
หมายเลขสองคะเมื่อกี้ได้ยินคำถามหรือเปล่าคะ
ได้ยินค่ะ
คำถามถามว่า
ไม่ทราบค่ะไม่
โอเคค่ะ
นะครับดีครับดีครับ
ค่ะและพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วค
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมุตัวฟังคำถามครับ
ณเป้เชิญเลยค่ะ
ถ้าคุณมีฤทธิ์อำนาจ ไม่ให้โลกใบนี้เกิดภัยธรรมชาติได้หนึ่งอย่าง คุณจะเลือกไม่ให้เกิดภัยธรรมชาติแบบใดและทำไมถึงเลือกแบบนั้นครับ
ค่ะ ถ้าดิฉันมีฤทธิ์อำนาจไม่ให้เกิดภัยธรรมชาติหนึ่งอย่าง ดิฉันจะไม่ขอมีสึนามิค่ะ เพราะ เป็นที่ทราบกันดีสึนามิเป็นภัยที่ใหญ่ที่สุดที่แผ่นดินไทยของเราได้โดนมา ซึ่งนี่คือสิ่งที่ดิฉันไม่อยากให้เกิดเลยกับเมืองไทยของเราและโลกของเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ภัยธรรมชาติจะไม่เกิดอย่างแน่นอน ถ้าเรารู้จักรักษาธรรมชาติค่ะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าทุกคนได้ยินไหมคะ คนกับธรรมชาติเกิดมาเป็นของคู่กันอยู่แล้ว เราควรที่จะอนุรักษ์และรักษากันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สุดยอดและนี่คือคำตอบของผู้เข้าประกวดหมายเลขสองครับ
เธอทำได้ดีมากๆเลยนะคะกับคำตอบในรอบนี้นะคะ
สุดยอดลัน
ใช่ค่ะ
คือคนแรกว่าตอบดีแล้วคนที่สองก็ตอบดีไม่แพ้กันเลยฮะ
เช่นกันค่ะเธอทำได้ไม่แพ้กันจริงๆแล้วรันหนักใจแทนคณะกรรมการมากๆเลยนะคะ
สุดยอดจริงๆนะครับผม
เออ อ่ะตอนนี้น้องหมายเลขสิบสามรอเราอยู่แล้วค่ะ
เรียนเชิญครับผมเพราะฉะนั้นเอาขอเสียงกองเชียร์หมายเลขสิบสามด้วยครับ
อ่ะเดี๋ยวรีเช็คกันนิดนึงรู้ไหมคะว่าเมื่อกี้นี้หมายเลขสองตอบว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ
แน่นะ
ค่ะ
ผมอยากจะถามรันครับถ้าเกิดเราถามว่าเขารู้ไหมจะมีใครตอบว่ารู้ครับ
เสียงเพลงนะ
นะฮะ
เมื่อกี้ฟังเพลงอะไรคะ
เพลงสากลนะคะ ไม่รู้จัก
โอเคค่ะ
นะครับผม
พร้อมไหมพร้อมไหม โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญคุณเป้ค่ะ
เตรียมตัวฟังคำถามดีๆนะครับและคำถามถามว่า ถ้าคุณมีฤทธิ์อำนาจ ไม่ให้โลกใบนี้ เกิดภัยธรรมชาติได้หนึ่งอย่าง คุณจะเลือกไม่ให้เกิดภัยธรรมชาติแบบใดและทำไม ถึงเลือกแบบนั้นครับ
ค่ะ สำหรับภัยธรรมชาตินะคะ ส่วนใหญ่แล้วล้วนเกิดจากฝีมือของมนุษย์ของเราเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟป่าน้ำท่วม คลื่นสึนามิ หรือว่าพายุทอร์นาโด พายุเฮอริเคนนะคะ แต่มีภัยธรรมชาติหนึ่งอย่างค่ะ ที่มนุษย์ไม่ได้เป็นผู้ที่เป็นทำเป็นต้นเหตุให้มันเกิดขึ้น นั่นก็คือแผ่นดินไหวค่ะ เพราะว่าแผ่นดินไหวนะคะ เกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกค่ะ แล้วก็มากระทบกันชนกันทำให้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเลือกได้ก็จะเลือกให้ไม่เกิดแผ่นดินไหวค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้เกิดความสูญเสียสูญเสียกับธรรมชาติสิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกใบนี้ เพราะว่ามนุษย์ไม่ได้เป็นต้นเหตุของการทำให้เกิดแผ่นดินไหว แล้วก็น้องนัทนะคะ เชื่ออยู่เสมอว่าทุกอย่างอ่ะมันมีข้อเสียแต่มันก็จะแอบแฝงข้อดีหรือว่าสิ่งดีๆตามมาภายหลังเสมอ เช่นภัยพิบัติต่างๆนะคะ สมมุติว่ามีการเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้น ก็จะต้องมีการช่วยเหลือกันไม่ว่าเราจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ ทวีปใด ๆ ในโลกนี้ ถ้าเกิดมีการกระจายข่าวสารไปนะคะ คนต่างชาติทั่วทุกมุมโลกค่ะ เขาจะต้องให้รับเขาจะต้องช่วยเหลือกับประเทศที่เขาประสบภัยพิบัติเนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งดีๆที่ตามมาหลังจากเกิดสิ่งเลวร้ายขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ทราบว่าลึกๆแล้วในใจของทุกคนนะคะ ก็เป็นคนดีมีคุณธรรมประจำใจ แล้วก็คิดที่จะให้คนอื่น คิดที่จะช่วยเหลือคนอื่น เมื่อตัวเองมีโอกาส ตัวเองไม่ได้ประสบภัยพิบัติ คนอื่นประสบปัญหา คนคนนั้นแหละค่ะ เขาสามารถที่จะมาช่วยนี้ได้ค่ะ น้องนัทก็จะเลือกเนี่ยแหละค่ะ ไม่ให้เกิดแผ่นดินไหว ขอบคุณค่ะ
สามคนสามคำตอบครับ
โอ้โห
และแน่นอนขอ
สามคนสามคำตอบกันเลยทีเดียวนะคะคุณเป้
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับผู้เข้าประกวดของเราทั้ง สาม ท่านในรอบสุดท้ายรอบนี้ครับ